ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดบนโลกโซเชียลกันเลยนะครับกับประเด็นดราม่าของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างกลัฟคณาวุฒิในงานดวงใจเทวพรหม Sport Day รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณซึ่งถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยงานในครั้งนี้เป็นงานแข่งกีฬากระชับมิตรของนักแสดงทั้ง 5 เรื่องจากละครชุดดวงใจเทวพรหมที่ได้มีการขนเอานักแสดงจากดวงใจเทวพรหมมาในงานนี้แบบครบทีมหนึ่งในนั้นก็คือกลัฟคณาวุฒิจากเรื่องละออจันทร์โดยงานในครั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ของทางช่อง 3 พร้อมกับมีแฟนคลับที่เข้าชมภายในงานมากกว่า 3,000 คนแต่แล้วงานในครั้งนี้ก็ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้ในฉากการแนะนำตัวของพระเอกจากละครทั้ง 5 เรื่องที่กล้องจะค่อยๆสลับไปให้พระเอกแต่ละคนทำการเปิดตัวซึ่งปัญหาก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่การเปิดตัวของพระเอกคนแรกอย่างเก้านพเก้าที่กล้องค้างอยู่ที่เจ้าตัวนานกว่าครึ่งนาทีจนเจ้าตัวต้องทำมือให้กล้องแพนไปหาคนต่อไปได้แล้ว แล้วกล้องก็สลับไปที่กองทัพพีคต่อด้วยเทสไมลอนและไปมีปัญหาอีกครั้งที่ไมกี้ปณิธานที่หลังจากกล้องแพนไปหาไมกี้แล้วไฟกลับดับลงแต่ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คงจะเป็นคนสุดท้ายอย่างกลัฟคณาวุฒิที่กล้องไม่แม้แต่จะสลับไปหาอีกทั้งไฟก็ยังไม่ส่องลงที่เจ้าตัวชื่อเองก็ไม่ขึ้นจอจนทำให้เจ้าตัวยืนเคว้งซ้อมหมุนตัวรอกล้องอยู่หลายครั้งจนไมกี้ต้องมาดึงตัวไปถ่ายรูปกับเพื่อนทำให้กลัฟไม่มีภาพของฉากเปิดตัวเหมือนคนอื่น ซึ่งจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานในครั้งนี้ของผู้จัดกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นจังหวะรอชื่อรอกล้องรอไฟแต่สิ่งที่ได้คือความว่างเปล่ายืนเคว้งคว้างท่ามกลางคน 2,000 คนความมืออาชีพของทีมงานอยู่ตรงไหนและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่แล้วงาน Star of the Year 2022 ชื่อถ้วยรางวัลก็ผิดจนน้องต้องเอามือมาปิดชื่อไว้ถ้าไมกี้ไม่ดึงตัวกลัฟมาจะให้กลัฟทำยังไงยืนเคว้งอยู่อย่างนั้นหรอซีนเปิดตัวพระเอกมี5คนไม่ใช่50คนทำไมถึงผิดพลาดขนาดนี้ช่องต้องรับผิดชอบนะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายคอมเมนต์ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความผิดพลาดในครั้งนี้พร้อมกับเรียกร้องให้ทางผู้จัดออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวและจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดทางด้านของผู้จัดงานในครั้งนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษและชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางผู้จัดก็ได้มีการออกมาขอโทษต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นและผู้จัดตระหนักถึงความสำคัญของนักแสดงทุกคนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการขัดข้องด้านระบบภาพซึ่งในตอนซ้อมระบบต่างๆก็สามารถทำงานได้ปกติแต่ในวันจริงเกิดการขัดข้องของอุปกรณ์ส่งสัญญาณภาพและอุปกรณ์สลับภาพทำให้การส่งสัญญาณภาพไม่สมบูรณ์ไม่สามารถสลับภาพได้ทำให้ในตอนเปิดตัวไม่สามารถขึ้นชื่อของกลัฟคณาวุฒิได้และทำให้ภาพค้างไปในบางช่วงซึ่งหลังจากจบงานทางด้านของผู้จัดก็ได้มีการติดต่อไปขอโทษทางกลัฟคณาวุฒิและผู้จัดการแล้วเพราะตระหนักถึงความไม่สบายใจที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้พร้อมกับได้มีการขอโทษผู้ชมทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้จัดขอน้อมรับผิดและจะนำกรณีดังกล่าวไปปรับปรุงในการทำงานครั้งถัดไป